สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมาขอเก็บตกเรื่องราวที่เป็นข่าวดังในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาที่มีหลายคนได้ถามไถ่ถึงความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาวญี่ปุ่นกันเข้ามา กับข่าวลือของชนาธิป สรงกระสินทร์ที่ว่าได้รับความสนใจจากสโมสรในลีกสูงสุดของสเปนอย่างเอลเช่ ซึ่งข่าวนี้ในมุมมองของผมหลังจากที่ได้วิเคราะห์จากแหล่งข้อมูลต่างๆแล้วผมคิดว่าเอลเช่น่าจะเป็นเพียงสโมสรหนึ่งที่ได้ให้ความสนใจในตัวชนาธิปเท่านั้นแต่ว่ายังไม่ได้ถึงขั้นที่ต้องการตัวชนาธิปเข้าสู่ทีมในช่วงเวลานี้แต่อย่างใด แต่อย่างไรก็ตามเรื่องของการย้ายทีมแบบนี้ก็เป็นอะไรที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ครับเพราะว่าอย่างในรายของมูซาชิก็ยังย้ายทีมได้แบบสายฟ้าแลบทางที่ดีเรารอความชัดเจนในเรื่องนี้กันหลังตลาดปิดในวันที่ห้าตุลาคมนี้กันดีกว่าครับ แต่สำหรับแฟนฟุตบอลของทีมซัปโปโรแล้วเมื่อข่าวนี้ไปถึงสื่อญี่ปุ่นในวันนี้พวกเขาจะมีความรู้สึกต่อข่าวลือนี้อย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังมุมมองของพวกเขากันดูเลยครับ โดยแฟนบอลของทีมซัปโปโรคนแรกนี่ได้มาคอมเมนต์ว่าเอลเช่ในสเปนสนใจชนาหรือนี่มันเป็นเรื่องโกหกใช่หรือเปล่าชนายังคงจะอยู่กับซัปโปโรต่อไปใช่ไหมฉันเชื่อมั่นในชนา ส่วนคนต่อมาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ว่าโชคไม่ดีว่านั่นมันเป็นความฝันของชนาดังนั้นผมจึงต้องการที่จะเคารพการตัดสินใจของเขาแต่อย่างไรก็ตามผมจะไม่ยอมรับถ้าค่าตัวที่จ่ายในการซื้อชนามันไม่มากเพียงพอ ส่วนคอมเมนต์ต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าไม่ว่าข่าวย้ายทีมนี้มันจะเป็นความจริงหรือไม่แต่ถ้ามีการย้ายทีมผมต้องการให้เราได้ค่าตัวสัก สี่ร้อยถึงห้าร้อย ล้านเยน ซึ่งจากตรงนี้แฟนบอลคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ว่า อืมซัปโปโรควรที่จะได้รับมากกว่าที่จ่ายไปให้กับเมืองทองแต่ฉันก็คิดว่ามันถึงเวลาแล้วเพราะว่าชนาก็มีความฝัน มันเป็นเรื่องที่น่าเจ็บปวดแต่ฉันก็อยากเห็นมิดฟิลด์ของซัปโปโรอย่าง Chanathip ได้ไปอยู่ในลีกอันดับหนึ่งของสเปนกับเอลเช่ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มากล่าวเช่นกันว่า ฉันต้องการเห็นเขาเล่นในสเปนแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่น่าเจ็บปวดเพราะว่าเขาเป็นศูนย์กลางในเกมรุกของทีมซัปโปโร ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวด้วยความสงสัยว่าเรื่องนี้มันกำลังอยู่ระหว่างดำเนินการแล้วหรือเปล่าชนาไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมเลยถ้ามันเป็นเรื่องจริงในปีนี้มันก็จะเป็นปีที่ยากลำบากในการต่อสู้ของซัปโปโร ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ได้คอมเมนต์ว่าผมคาดหวังว่าการย้ายทีมเป็นลาลีกาของ Chanathip มันจะกลายเป็นความจริง แต่จากตรงนี้คนต่อมานั้นกลับได้มองว่าสำหรับ Chanathip แล้วผมรู้สึกว่าซัปโปโรได้พลาดช่วงเวลาที่จะขายเขาออกไปแล้ว ส่วนคนต่อมาได้กล่าวว่านี่มันเป็นโอกาสสุดท้ายที่ชนาจะได้ย้ายไปยุโรปในปีเดียวกันกับมูซาชิ ชนาสามารถทำแอสซิสต์ได้มากมายในปีนี้ ผมจึงคิดว่าเขามีโอกาสที่จะได้ไป ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ได้มองว่าเรื่องของการย้ายทีมมันน่าจะยังอยู่ในขั้นตอนของการสอบถาม พูดให้ชัดเจนก็คือ มันดูเหมือนจะยังไม่มีข้อเสนอแบบเป็นทางการมาจากทั้งสโมสรในสเปนและก็เบลเยียม สำหรับ Chanathip แล้วมันยากที่จะพูดว่าผลงานของเขาในฤดูกาลนี้มันโดดเด่น ดังนั้นถ้าชนาต้องการย้ายไปยุโรป มันจำเป็นที่จะต้องกลับมาสร้างผลงานให้เห็นได้อย่างเด่นชัดเหมือนกับมูซาชิ ที่ผ่านมาชนาไม่สามารถทำอะไรแบบนั้นได้ก็เพราะสถานการณ์ของทีมที่มันแย่ ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ได้มองว่ามันจะเป็นเรื่องที่เยี่ยมถ้าชนาย้ายทีมออกไปด้วยการทิ้งเงินจำนวนมากไว้ให้กับทีม มาตรฐานของเขาในตอนนี้มันได้เปลี่ยนไป และเขาก็ไม่ได้เป็นผู้เล่นที่เล่นได้น่ากลัวเหมือนอย่างที่เคยเป็น ในขณะที่คนต่อมานี่ก็กล่าวด้วยว่า ฉันเชียร์ชนานะ แต่ว่าพูดตามตรงเลยนะว่า ฉันคิดว่าเขาได้ถูกวิเคราะห์จากทีมอื่นได้หมดแล้ว และวันหมดอายุของเขาก็กำลังมาถึง ขอให้โชคดีในสเปน ส่วนแฟนซัปโปโรคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ด้วยความกังวลใจว่า ซุงยุนและมูซาชิต่างจากกันไปแล้ว ถ้าชนะจากไปอีกคนมันจะเป็นปัญหาที่ใหญ่มาก เพราะว่ามันจะไม่ได้มีผลแค่กับเกมการแข่งขันของทีมเท่านั้น แต่หอคอยในการโฆษณาประชาสัมพันธ์มันก็จะหายไปด้วย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมว่า ผมสงสัยว่าเราจะชนะเป็นไหมถ้าชนะจากไปในสถานการณ์แบบนี้ เพราะว่าไม่ว่าจะใช้เด็กใหม่กี่คน แท็กติกมันก็ยังคงไม่ถูกซึมซับ และมันก็เป็นไปไม่ได้เลยด้วยที่เราจะเสริมทัพกันในปีหน้าเนื่องจากปัญหาทางด้านการเงิน ดังนั้นเป้าหมายของเราก็คงจะเหลือแค่ต่อสู้เพื่อการอยู่รอด ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ด้วยความตกใจครับว่า ข่าวย้ายทีมของ Chanathip นี่มันอะไรกัน ฉันต้องการให้ชนาเป็นสมาชิกของทีมเราไปตลอด แต่สำหรับชนาแล้วลีกของสเปนมันก็คงจะดูน่าดึงดูดใจ มาที่ความคิดเห็นของแฟนบอลชาวญี่ปุ่นคนสุดท้ายในคลิปนี้ที่เขาได้มาคอมเมนต์ว่า นี่มันเป็นข่าวการย้ายทีมครั้งที่สี่ของ Chanathip ในรอบปี ชนามาที่ญี่ปุ่นด้วยค่าจ้างที่ลดลง แต่ว่าเขาก็มีความสุขกับมัน ผมมั่นใจว่าเขาจะสามารถทำได้ดีในยุโรป ผมต้องการให้คุณออกไปกระพือปีก ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองของแฟนซัปโปโรต่อข่าวลือนี้ที่ผมได้เก็บมาฝากกันในคลิปนี้ ซึ่งบทสรุปในเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนั้น เราจะได้ทราบกันภายในวันที่ ห้า ตุลาคมที่จะถึงนี้อย่างแน่นอนครับ แต่สำหรับในคลิปนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีความผิดพลาดนะตรงจุดไหนก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ